สวัสดีครับผมกลับมาพบพ่อกะบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวลอนสิพามาเบิ่งหน่อไม้ของบ่าวลอนเด้อพี่น้อง เมียเราปลูกไว้เนาะมาเบิ่ง ตอนนี้ก็ มันมีหน่อใหญ่อยู่ หนึ่งสองสามสี่หน่อที่ห้านี่ผมตัดไปให้คนเฒ่าหน่อหนึงเนาะ หน่อไม้หวานเด้อพี่น้อง หน่อไม้หวานใหญ่ครับ อันนี้บ่าวลอนก็นับได้อันหมู่ที่ว่า มันกำลังเริ่มสิขึ้น ใหญ่ก็ได้นับได้เครื่องกอ มีอยู่ สิบเจ็ดหนอ มีอยู่สิบเจ็ดหนอพี่น้องกำลังแทงใต้ดินขึ้นมาครับ อันนี้คือส่วนหมู่ที่เขายาวแล้วอันหมู่นี่ เดี๋ยวผมจะตัดไปให้อีเมียจักหนอ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลอนสินับให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือหนอใหญ่เนาะหนึ่งหนอ สองหนอ นี่ก็สามหนอ สี่หนอ นี่ก็คือ หนอที่ห้า หนอที่ห้าละ พูดอยู่กลางกอพี่พี่น้อง หนอที่หก หนอที่หกหนอที่เจ็ด หนอที่แปดอยู่ข้างล่าง อ่ะปัดที่นี่ หนอที่เก้า หนอที่เก้ากำลังหัวเลยพี่น้อง แทงใต้ดิน หนอที่เก้า ขึ้นมาหนอที่สิบ หนอที่สิบเอ็ด อันนี้ ขึ้นมาหนอนี่หนอที่สิบสอง หนอนี่หนอที่สิบสาม มาออกมาอีกอันนี้ เบิ่งทางนี้อีกพี่น้อง นี่ก็อยู่ในกอง หนอที่สิบสี่ อันนี้ก็หนอที่สิบห้า หนอที่สิบห้า อันนี้ก็คือหนอที่สิบหก นี่อีกหนอหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่เป็นหนอที่สิบเจ็ด บางกอเนาะ นี่หนอที่สิบเจ็ด มีอยู่สิบเจ็ดหนอพี่น้องมันแตกได้เครื่องก่ออยู่เลยพี่น้อง ผู้ใดชอบช่องบ่าวลอนคนโคราชก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือหน่อไม้หวานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ คนที่เพิ่นชอบ อาจจะแกงจืดเนาะแกงจืดใส่ ซี่โครงหมูกระดูกหมูอิหยังก็เพิ่นก็เฮ็ดกินไปเนาะ เนี่ยแต่คนมักนะนะพี่น้อง แต่ว่าหน่อใหญ่แท้พี่น้องประมาณหน่อละสี่ห้าโลอะพี่น้อง เพราะมันหน่อใหญ่ หน่อหนึ่งก็สี่โลห้าโลได้ นออัวนออัวนอใหญ่ดีพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ธรรมชาติโล่งๆหวัดดียัง
โอ้ยไม่อยากถ่าย
นี่นะ สภาพของ หน่อไม้บ่าวร้อนซึ่ง ผู้เฒ่าเราปลูกไว้เนาะเพราะว่าบ่าวร้อน เพิ่นบ่ให้ปลูกเราปลูกเองบ่ได้เนาะ เพิ่นยังบ่ทันให้ปลูกยังบ่ถึงเวลาที่จะต้องปลูกหน่อไม้เนาะพี่น้อง เพิ่นเฒ่าเพิ่นถือเพิ่นบ่ให้ปลูกครับ เดี๋ยวบ่าวร้อนก็สิตัดไปให้เราจากหน่อ เพื่อเราอยากแกงจืดเนาะ มาเดี๋ยวบ่าวร้อนสิตัดจากหน่อกันพี่น้อง ตัดไปให้เราจากหน่อ แล้วเราอยากแกงจืดนะ ถึงเวลาบ่าวร้อนไม่ได้เอา เอาเสียมเอาหยังได้พี่น้อง ไม่ได้เอาเสียมเอาหยังนะพี่น้องเอาใส่ใส่มีดหั่นนะพี่น้อง อ่อนดีขนาดพี่น้องฟังเสียงเด้อเบิ่งบ่าวร้อนแทงนะพี่น้อง เบิ่งนะบ่าวร้อนแทง โอ้ยทีเดียวจำมีดเลยพี่น้อง เบ้า ดังปับปับดีพี่น้อง โอ้ตายมีดหัก มาเด้อพี่น้อง ตัดหน่อไม้กับบ่าวร้อนเด้อพี่น้องบ่าวร้อน ตัดหลายจนมีดมีดหักหมดแล้วพี่น้อง โอ้โห
เก็บไปเลย
เบิ่งพี่น้อง ประมาณห้ากิโลเด้อพี่น้อง
แต่ดิ
นอเดียวประมาณห้ากิโลครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องอันนี้ก็เอาไปต้ม ไปแกง ได้หลายอย่างพี่น้องคือเขาไม่ต้องไปต้ม ไปต้มแบบหน่อไม้ธรรมชาติก่อนได้พี่น้องไม่ต้องไปต้มครับคือปอกแล้ว เฮ็ดแกงได้เลยครับ ไม่ต้องไปต้มทิ้งน้ำนะ คือเขาปอกเปลือกออกแล้วเขาก็หั่น แกงได้เลย เพราะว่ามันสิเฮ็ดกินง่ายเนาะหน่อไม้มันนี่มันบ่คืออันหน่อไม้ไผ่ บ้านไผ่ป่าเขาเนาะ หน่อไม้ไผ่ไผ่บ้านไผ่ป่านี่เขาก็ต้องไปต้มก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิขมเนาะ มันสิขมมันสิหืนเนาะ อ่ะอัน ผู้ใดอยู่ทางไกลที่เป็น เอฟ ซี ของบ่าวลอนเด้อ คันอยากกินหน่อไม้แวะมาครับบ้านโนนสามัคคี อำเภอขามสะแกแสงตำบลหนองหัวฟานครับพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมา เข้ามาหาบ่าวลอนได้ แต่พอท่านก็แสดงความคิดเห็น มาหาบ่าวลอนนะครับพี่น้องคอมเมนต์มา อยากกินหน่อไม้ก็แวะมาหาบ่าวลอนได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลอนสิตัดให้ เพราะว่ามันกำลังได้พอแกงเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็มาหาบ่าวลอนนะครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี บ่าวลอนอยากกินแกงหน่อไม้เข้ามา เดี๋ยวบ่าวลอนสิพาเบิ่งหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ สำหรับบ้านบ่าวลอนก็มีพอได้แจกพี่แจกน้องกินครับ ปีกายก็ได้ ปีกายนี่ทั้งเบิดมัน สามสิบกว่านอพี่น้อง บ่าวลอนก็ได้เอาไปแจกซุ้มพี่ซุ้มน้องกินน้ำเนาะ บ่าวลอนบ่ได้ขายเด้พี่น้องแต่ว่า บ่าวลอนเอาแจกซุ้มพี่ซุ้มน้องกินเนาะปีกายเนี่ย มันก็แตกขึ้นธรรมชาติไม้กับบ่กี่ต้นพี่น้องบ่าวลอนจงไว้ก็ แค่ประมาณสิบ กว่าต้นได้อยู่พี่น้อง บ่าวลอนก็ เอาแต่อนอมันไปแจกพี่แจกน้องกินแจกผู้เฒ่ากิน ก็พอได้แบ่งกันกินนะครับ หนึ่ง ต้นมันก็บ่มีขนมีหยังนะพี่น้อง ต้นบ่มีขนมีหยังหรอกแต่ว่านอมันนี่เชิงสิมีขนเนาะ ถ้านอมันโดนขนมันก็เชิงสิคันหน่อยนึงพี่น้อง เชิงสิคันอยู่ ว่าบ่าวลอนเคยสัมผัสเบิ่งอยู่ แต่ว่าต้นนั้นนี่ บ่มีขนมีหยังหรอกพี่น้อง นี่แหละก็คือ ธรรมชาติของบ่าวลอนเนาะ บ่าวลอนก็ ชอบธรรมชาติแบบนี้นะพี่น้องปลูกก่อไผ่หลังบ้านมันก็บังลมบังหยังได้เนาะ นี่ก็คือเล้าไก่ของบ่าวลอน ไก่บ่าวลอนก็มีหลายพี่น้อง ไก่บ่าวลอนมีเป็นร้อยพุ่นนะพี่น้อง ไก่มีเป็นร้อยเป็นนั่นเลย อันนั้นก็ปลาอ้อยบ่าวลอนปลูกไว้แนวเนาะ สิมีปลาอ้อยทั้งหลังก็ที่เป็นทุ่งนาของอีเมปลามันอีเม กำลังงามพี่น้องอ้อยบ่าวลอนปลูกไว้ก็ถมหัวยืนมือเท่าเด้พี่น้อง อันนี้ก็ เป็นทุ่งนาของอบตดาวเทียมเด้อพี่น้อง เขากำลังงามเนาะ ก็อยู่พื้นที่ก็อยู่ติดๆกันพี่น้อง พื้นที่ก็บ่ได้อยู่ห่างกันอยู่ติดกันติดกันติดกันไปเรื่อยๆ มันก็แบบธรรมชาติดีเนาะ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง บรรยากาศก็พอได้ อย่าลืมนะพี่น้องการผู้ใดชอบช่องบ่าวลอนคนโคราชก็กดติดตามให้น้ำครับ อ่ะตอนนี้กับบ่าวลอนก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและนอกประเทศเนาะ ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้อง ท่านบ่าวลอนเฮ็ดผิดประการใดก็ บ่าวลอนก็ขอขอโทษขออภัยพี่น้องนำเนาะ ทั้งไทยและลาวแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลอนขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งประเทศไทยและประเทศลาว ที่เข้ามาเบิ่งมารับชมคลิปของบ่าวลอนเนาะ บ่าวลอนก็ขอขอบคุณหลายๆนี่กับบ่าวลอนก็ สิลาพี่ลาน้อง มาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ บ่าวลอนสิลาพี่ลาน้องก็บ่าวลอนก็สิเอาหน่อไม้ไปให้อีเมียนำ ให้เราแกงเนาะ หน่อใหญ่กว่าหัวบ่าวลอนอีกพี่น้อง เตือนหัวบ่าวลอนหน่อยังใหญ่เลย <laughs> อ่ะ บ่าวลอนก็สิขอลาพี่ลาน้องเดี๋ยวไปพบพ่อกับบ่าวลอนใหม่อีกวันที่สี่ เจอกันพี่น้อง ไปตึกแหวันนี้ บ่าวลอนมีแหพี่อีอยู่ สองผืนนะพี่น้องบ่าวลอนสิใส่แหพี่อีของบ่าวลอนเนี่ย ไปบ้านแหด้วย สระของหมู่บ้านบ้านโจดหนองสะเดา คันผู้ใดอยากวานอยากหยังนะพี่น้อง ก็ไปได้เลยครับบ้านโจดหนองสะเดาอำเภอคง ตำบลขามสมบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมาครับ ลงแผผืนสี่ร้อย อยู่อ้อมฟังนี่ได้ทุกเขตอาณาจักรภายในอ้อมสระนี่ก็ ด่างละสองร้อยพี่น้อง เบิ่ง ตอนนี้ก็สิได้เฝ้าพากันไปหาวานบ่าวลอนก็สิไปจัดการแหของบ่าวลอนให้เลี้ยวสิไปติดลูกแหให้มันเลี้ยว บ่าวลอนก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ใดชอบช่องบ่าวลอนคนโคราชก็อย่าลืมติดกดติดตามหลายๆเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลอนสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลอนกะว่าหวังว่าวันที่สี่เนี่ย คลิปดีแท้แน่นอนมีหามีเหมีลั่น วานแหอยู่ใต้เตียน แล้วเบิ่ง หัวไผหัวมันเด้อพี่น้องสิโดนตอดบ่โดนตอดบ่าวลอนยังบ่รับประกันเนาะเพราะว่ามีแต่เตียนเต็มต้นไม้เลยบ่าวลอนก็สิอยู่ใต้ต้นเตียน อ่ะเดี๋ยวบ่าวลอนลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพี่น้องสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวลอนเอาน้ำใหม่ไปให้อีเมียกันด้วยครับพี่น้อง ไป ลืมมีดไหม